สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยาวอยุธยาครับ วันนี้มารายการวัยเก๋าขอเกิด ร้องเต้นเล่นโชว์ เรา 40 ปีขึ้นไปแล้วครับ จะเป็นเพศวัยอะไรได้ เพศชายเพศหญิงไม่จำกัดเพศ เขารับหมดครับ แล้วเราจะร้องจะเล่นจะเต้นจะโชว์ จะเล่นลำตัดเล่นมายากลหรืออะไรก็ได้ จะมาเป็นทีมเป็นเดี่ยวเป็นคู่ ได้ทั้งหมด เรามีความสามารถหรือเปล่า ถ้าเรามีความสามารถรีบมา พี่น้องชาวเชียงใหม่เจอกันที่เชียงใหม่ พี่น้องชาวใต้เจอกันที่สงขลาหาดใหญ่ พี่น้องกรุงเทพเจอสามมุมกรุงเทพเลย ตลาดยิ่งเจริญ ตลาดนัมเบอร์วันรามคำแหง แล้วก็ตลาดใหม่ทุ่งครุ แล้วโอ้โห เรารับสมัครกัน แล้วเจอกับยาวอยุธยา วัยอย่างเราต้องแจ้งเกิดให้ได้ รางวัลไม่สำคัญ ขอให้ได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิง โอ้ย รู้แล้ว รีบมา รีบมา เดี่ยวได้ ทีมได้ คู่ได้ จะเล่นอะไรก็ได้ อย่าหยาบคายกันแล้วกัน ขอให้เรียกเสียงหัวเราะได้ทางปาก โอเคทุกคน เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ วัยเก๋าขอเกิด ร้องเต้นเล่นโชว์ บ๊ายบาย